สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทาง ช่องรันพนมไพรแล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่ติดตามทาง อาจารย์รันพนมไพรพารวยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ มีแนวทางของพี่จันนะครับพี่จันผู้ใหญ่ใจดีเลขชุดนะครับรอบที่แล้วพี่จันก็ให้วิ่งห้าตัวเดียวนะครับ เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่ก็ออก ห้าแปดนะครับ ส่วนหนึ่งตุลาคมหกแปดนี้พี่จันก็ให้มาแล้วนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางตัวเลข ประกอบกับการตัดสินใจของท่านนะครับเพื่อนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับเปรียบเทียบกันเอานะครับชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ทุกอย่างเราก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทุกอย่างเราให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น วันที่หนึ่งตุลาคมหกแปดนะครับชุดของพี่จันนะครับชุดของพี่จัน ผู้ใหญ่ใจดีเลขชุดผู้ใหญ่ใจดีเมืองปทุมธานีเรานี่เองครับสำหรับวันนี้นะครับ จะเป็นตัวไหนมาดูกันครับ หนึ่งตุลาคมหกแปดนะครับพี่จันให้เด่นสี่หรือวิ่งสี่ตัวเดียวนะครับเด่นสี่หรือวิ่งสี่นะครับรอบที่แล้วพี่จันให้ เด่นห้าวิ่งห้านะครับก็ออกห้าแปดครับ ส่วนชุดจับคู่ของพี่จันนะครับก็มาดูกันนะครับ นะครับ พี่จันหนึ่งตุลาคมหกแปดพี่จันให้เด่นสี่วิ่งสี่ให้สี่หนึ่งกับสี่สองครับ เด่นสี่ให้สี่หนึ่งกับสี่สองครับเดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิก และ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หนึ่งตุลาคมหกแปดเด่นสี่ มีสี่หนึ่งกับสี่สองแค่นั้นเองครับตัวเลขน้อยนะครับ ตัวเลขน้อย ก็ขอบคุณพี่จันนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิก และ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรนะครับ ขอบคุณพี่จันมากนะครับ สำหรับวันนี้ ผมรันพนมไพรก็ นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ส่วนเลขพี่จัน ก็มีสี่หนึ่งแล้วก็สี่สองนะครับเด่นสี่ตัวเดียว ตัวเลขน้อยนะครับ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ ชอบตัวไหนก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำพรุ่งนี้น่าจะมานะครับพรุ่งนี้น่าจะมาถ้าพรุ่งนี้มาผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรและและอีกช่องทางคือช่องอาจารย์รันพนมไพรพารวยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ ส่วน เอฟ ซี นนทบุรีนะครับ เอฟ ซี นนทบุรี อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับรอบที่แล้ว เอฟ ซี นนทบุรีให้ เน้นสามห้ากับห้าแปดนะครับออกตัวเน้นห้าแปดตรงๆนะครับเพื่อนสมาชิกก็ ถูกลอตเตอรี่กันไปหลายท่านนะครับก็ได้คำขอบคุณมามากมายนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับผู้ใหญ่ใจดีสนามบินน้ำนะครับ สำหรับ วันนี้นะผมรัน พนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆของพี่จันไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ทุกท่านนะครับสนับสนุนทางช่อง ดูโฆษณาให้ทางช่องรัน พนมไพรหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรัน พนมไพรนะครับสนับสนุนทางช่องไม่กดข้ามโฆษณานะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ